สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาพารวยเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลของวันที่สี่กันนะคะ ซึ่งวันที่สี่แอดให้อ่าเด่นวิ่งรูดไปที่แปด เก้า ห้า นะคะ เน้นไปที่แปดเนาะ มาดูผลกันนะคะ ในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจนะคะออกหกหนึ่งแปดนะคะ ล่างหนึ่งเจ็ดนะคะ พี่พี่จ๋าหนึ่งแปดนะคะ วิ่งรูดที่แปดเน้นไปที่แปดแอดเน้นไปที่แปดหนึ่งมาในตัวกลับนะคะ ส่วนในรอบพิเศษเนาะหกเจ็ดสี่ล่างหนึ่งสี่นะคะ อันนี้แอดหลุดไป ในรอบปกตินะคะหนึ่งเก้าสามล่างแปดหกนะคะแอดเน้นไปที่แปดหกแปดเก้าเนาะแอดก็ให้กลับหัวด้วยนะคะ พี่ๆจ๋ามาในตัวกลับนะคะ อ่าสำหรับในรอบ วี ไอ พี นะคะหกสามสี่ล่างสองแปดวิ่งรูดที่แปดมานะคะ แต่ว่า อ่า ห้าวันนี้หลุดนะคะ ต้องกลับขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี ด้วยเนาะอ่าในชุดนี้ก็มาในสองคู่นะคะ ยังไงก็ฝากตามต่อแล้วกันนะคะ แนวทางทุกๆแนวทางแอดก็ทำเต็มที่แล้วถึงจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างปะปนกันไปนะคะ ถ้ามาวันละคู่อ่าในสูตรนี้ก็ยังโอเคนะ มาวันละคู่นะคะ อ่ะตามต่อกันนะคะของวันที่ห้า วันที่ห้าตุลานะคะ ห้าตุลาสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนะคะ ย้ำนะคะแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่ๆจ๋าไม่รู้ล่วงหน้าวะว่าจะมาตัวไหนไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะมีเข้ามีหลุดนะ มาดูตัวเด่นก่อนก่อนเลย เด่นนะคะแอดก็จะมีห้า เก้า สามนะคะ เก้าห้าสามนะคะ อ่ะเด่นสุดก็คือห้า ห้านะคะ ห้าแอดมีห้าศูนย์ ห้าแปด เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าห้านะคะ สามศูนย์ แล้วก็สามสองนะคะพี่พี่จ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะอันนี้ก็คือรวมทั้งหมดสี่น้อยเช่นกันนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี เด้อสำหรับ พี พี เอฟ ซี ที่มารับชมใหม่นะคะอ่ะตัวที่แอดเน้นนะคะในดินที่ห้าแอดเน้นไปที่ห้าศูนย์ นะคะ เก้าศูนย์ แล้วก็สามศูนย์นะคะ อ่ะมีแต่ศูนย์ทั้งนั้นเลย ถ้าใครไม่ชอบเก้าศูนย์ก็กลับหัวเป็นหกศูนย์นะคะพี่ๆจ๋าอ่ะชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะเพื่อนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ